สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักของครูทุกคน วันนี้นะคะครูวนิดาหรือครูนินะคะ จะมาสอนในรายวิชาภาษาไทยสไตล์ครูครูค่ะ จะสอนเรื่องอะไรนั้นติดตามชมกันได้เลยค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเรื่องชนิดคำในภาษาไทยค่ะ ชนิดของคำในภาษาไทยนะคะ จะมีทั้งหมด 7 ชนิดด้วยกันค่ะ ชนิดที่1นะคะคือคำนาม 2 คือคำกริยา 3 คือคำสรรพนาม 4 คือคำวิเศษ 5 คือคำสันธาน 6 คำบุพบท และ 7 คือคำอุทานค่ะ แต่ในวันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนด้วยกันทั้งหมด 3 ชนิดค่ะ คือคำบุพบท คำสันธาน และคำอุทานค่ะ เรามาเริ่มชนิดแรกกันเลยนะคะ คือคำบุพบทค่ะ คำบุพบทนะคะ คือคำที่ทำหน้าที่เชื่อมโยงคำหนึ่ง หรือกลุ่มคำหนึ่ง ให้มีความสัมพันธ์กับคำอื่นๆค่ะ คำบุพบทนะคะจะแบ่งทั้งหมดเป็น 2 ชนิดค่ะ ชนิดที่1นะคะคำบุพบทที่เชื่อมโยงกับบทอื่น จะแบ่งเป็นทั้งหมด 6 ประเภทค่ะ ประเภทที่1นะคะคำบุพบทที่นำหน้ากรรมค่ะ มักจะใช้อยู่2คำนะคะ คือคำว่าแก่กับคำว่าซึ่ง ตัวอย่างประโยคนะคะ เช่น อย่าเห็นแก่ตัว คำว่าแก่นำหน้าคำว่าตัวนะคะ ซึ่งคำว่าตัวในที่นี้นะคะ จะทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคค่ะ ประเภทที่2นะคะคำบุพบทที่นำหน้าคำที่เป็นเจ้าของค่ะ มักใช้อยู่2คำด้วยกันนะคะ คือคำว่าแห่งกับคำว่าของค่ะ ตัวอย่างประโยคเช่นนะคะคำว่าแห่งก็คือสถานีวิทยุแห่งประเทศไทย ส่วนตัวอย่างประโยคของคำว่าของนะคะ เช่นคำว่าประโยคที่ว่า หนังสือของนักเรียนเห็นไหมคะคำว่าของนำหน้าเจ้าของ ซึ่งเจ้าของในประโยคนี้ก็คือนักเรียนค่ะ ประเภทที่3นะคะคำบุพบทที่นำหน้าคำบอกลักษณะค่ะ จะมีอยู่ 4 คำที่คุณครูนะคะ จะเสริมเป็นเกร็ดเล็กๆให้นักเรียนนะคะ ได้ทำความเข้าใจนะคะ ก็คือคำว่าด้วย กับ แก่และต่อค่ะ ตัวอย่างประโยคเช่นนะคะ คุณครูตรวจการบ้านของนักเรียนด้วยปากกาแดงค่ะ คำบุพบทในที่นี้คำว่าอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ คือคำว่าด้วยค่ะ เห็นไหมคะ ประเภทที่3นี้ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อมานะคะเป็นคำบุพบทประเภทที่4นะคะคือคำบุพบทประเภทที่นำหน้าคำบอกเวลาค่ะจะมีอยู่4คำด้วยกันนะคะที่คุณครูจะเสริมให้นักเรียนนะคะเป็นเกร็ดเล็กๆนะเพื่อในการนำไปทำแบบฝึกหัดหรือทำข้อสอบนะคะ4คำนี้ก็คือคำว่า จน กระทั่ง เมื่อ ตั้งแต่4คำนี้จำไว้นะคะเดี๋ยวคุณครูยกตัวอย่างให้นักเรียนฟังนะคะเพื่อให้นักเรียนมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวอย่างประโยคเช่น น้องชายลื่นล้มในห้องน้ำเมื่อเช้าค่ะ หรือประโยคที่2นะคะ คือ พี่ชายอ่านหนังสือจนถึงเที่ยงคืนค่ะ เห็นไหมคะไม่ได้ยากเลย นะคะทำความเข้าใจได้ง่ายๆเลยค่ะ ประเภทที่5นะคะคำบุพบทที่นำหน้าคำบอกสถานที่นะคะ จะใช้คำที่สังเกตง่ายๆด้วยกันทั้งหมด6คำด้วยกันค่ะคือคำว่าที่ในเหนือใกล้จากและคำว่าแต่ค่ะตัวอย่างประโยคนะคะเช่น น้ำอยู่ในตู้เย็นเห็นไหมคะ มีคำว่าในคำว่าในที่นี้ทำหน้าที่บอกว่าสิ่งของนั้นอยู่ที่ไหนสถานที่ใดนะคะหรือประโยคตัวอย่างที่2นะคะ ประโยคที่ว่า ฉันลืมปากกาไว้ที่โรงเรียนค่ะคำว่าที่ทำหน้าที่บอกว่า บุคคลนั้นลืมสิ่งของนั้นไว้ที่ไหนค่ะ และประเภทสุดท้ายนะคะประเภทที่6ค่ะคำบุพบทที่ทำหน้าที่ นำหน้าคำที่บอกปริมาณค่ะ จะมีด้วยกันทั้งหมด4คำที่สังเกตง่ายๆนะคะคือคำว่าตลอดเกือบทั้งราวค่ะ4คำนี้นะคะตัวอย่างประโยคเช่น วันนี้ฝนตกที่โรงเรียนบ้านพุเลียบตลอดทั้งวันค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นคำบุพบทชนิดที่2ค่ะคำบุพบทชนิดที่2นี้นะคะจะเป็นคำที่ไม่มีความเชื่อมโยงกับบทอื่นค่ะมักอยู่ในส่วนของต้นประโยคและมักใช้เป็นคำทักทายค่ะ โดยส่วนมากนะคะจะใช้ในการเขียนบทประพันธ์ค่ะสองคำที่ครูเชื่อว่านักเรียนต้องเคยพบเจอนะคะก็คือคำว่าข้าแต่กับดูก่อนคุ้นๆไหมคะในบทประพันธ์เรื่องต่างๆนะคะสังเกตดีๆนะ เพราะว่าคำสองคำนี้ค่ะจะมีการใช้ ค่อนข้างเยอะในบทประพันธ์และอย่าใช้ปนกันนะคะ นี่คือในส่วนของเนื้อหาในเรื่องของคำบุพบทค่ะ มีใครสงสัยอะไรไหมเอ่ยถ้าสงสัยสามารถถามครูได้นะคะ ในเรื่องต่อไปคุณครูจะสอนในเรื่องของคำสันธานค่ะคำสันธานนั้นจะเป็นยังไงติดตามชมได้เลยค่ะ คำในภาษาไทยชนิดที่2นะคะที่ครูจะมาสอนในวันนี้นะคะคือคำสันธานค่ะคำสันธานนะคะคือคำที่ทำหน้าที่เชื่อมคำกับคำเชื่อมประโยคกับประโยคเชื่อมข้อความกับข้อความ เชื่อมความให้สละสลวยขึ้น เช่นคำว่าและหรือแต่เพราะค่ะ คำสันธานนะคะมีทั้งหมด4ชนิดด้วยกันนะคะ ชนิดที่1นะคะ คำสันธานเชื่อมใจความที่คล้อยตามกันนะคะได้แก่คำว่า และ กับทั้งก็ทั้งและครั้นจึง ครั้นก็ พอก็เห็นไหมคะครูให้คำที่นักเรียนสามารถนำไปสังเกตในประโยคนะคะแต่เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะเพื่อนักเรียนเข้าใจมากขึ้นนะคะตัวอย่างประโยคเช่น ปราณีกับประนอมเป็นพี่น้องกันค่ะเห็นไหมคะมีคำว่ากับเชื่อมให้ประโยคนั้นไปในทิศทางเดียวกันค่ะหรือประโยคที่2นะคะพอถึงบ้านฝนก็ตกเห็นไหมคะมีคำเชื่อมประโยคคือคำว่าพอกับคำว่าก็เชื่อมให้ประโยคนั้นไปในทิศทางเดียวกันค่ะ คำสันธานชนิดที่2นี้นะคะเป็นคำสันธานที่ใช้เชื่อมใจความที่มีความขัดแย้งกันค่ะ ครูมีเกร็ดเล็กๆนะคะให้นักเรียนนะคะนำไปใช้ในการแยกประโยคหรือข้อความในการทำแบบฝึกหัดหรือการทำแบบข้อสอบที่นักเรียนนั้นสามารถแยกได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะโดยครูจะมีคำ ที่สามารถใช้แยกเห็นได้ชัดเลยนะคะทั้งหมด4คำค่ะคือคำว่าแต่แต่ทว่า กว่าก็ ถึงก็4คำนี้นะคะนักเรียนจำไว้ให้ดีนะคะเวลาทำข้อสอบก็จำคำ4คำนี้นะคะไปแยกจะได้ง่ายขึ้นนะคะ โดยเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ฟังทั้งหมด2ประโยคนะคะให้นักเรียนเห็นและเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะประโยคที่1นะคะ คือประโยคที่ว่าฉันชอบระบายสีแต่พี่ชอบ ปลูกต้นไม้ค่ะเห็นไหมคะมีคำว่าแต่ในการเชื่อมประโยค2ประโยคเข้าด้วยกันแต่ทั้ง2ประโยคนี้ทำไมคะมันขัดแย้งกันอย่างชัดเจนเลยค่ะ หรือประโยคที่2นะคะ คือประโยคที่ว่าถึงประพลจะปากร้ายแต่เขาก็ใจดีมีคำว่าอะไรบ้างคะที่ใช้เชื่อมประโยคของประโยคนี้คือคำว่าถึงกับคำว่าก็และมีคำว่าไอ้คะแต่เพิ่มมาอีกค่ะเห็นไหมคะประโยคนี้มีทั้งหมด3คำนะคะที่เชื่อมใจความแสดงความขัดแย้งกันเห็นไหมคะไม่ได้ยากเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นคำสันธานชนิดที่ 3 ค่ะ คำสันธานชนิดที่ 3 นี้นะคะ เป็นคำสันธานเชื่อมใจความที่จะให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง มักใช้คำว่า หรือ หรือไม่ก็ มิฉะนั้น ไม่เช่นนั้น ไม่ก็ค่ะ เห็นไหมคะ 5 คำหลักๆที่นักเรียนสามารถนำไปใช้แยกประโยคหรือข้อสอบได้ง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวครูยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวอย่างประโยคเช่น พี่จะอ่านหนังสือ หรือพี่จะฟังเพลง เห็นไหมคะ มีคำที่ให้ตัวละครนั้นเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็คือคำว่า หรือค่ะ หรือตัวอย่างประโยคที่2นะคะ เราต้องอ่านหนังสือ มิฉะนั้นเราจะสอบตกค่ะ เห็นไหมคะ มีคำสันธานอะไรเอ่ย ใช่ค่ะ คำว่ามิฉะนั้นค่ะ ที่เชื่อมประโยคอยู่ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะคำสันธานชนิดสุดท้ายค่ะ คือคำสันธานชนิดที่ 4 ค่ะ คือคำสันธานเชื่อมใจความเป็นเหตุเป็นผลกันค่ะ โดยครูนะคะจะมี 5 คำเกร็ดเล็กๆให้นักเรียนนั้นสามารถจำ5คำนี้นะคะ เพื่อนำไปแยกในประโยคในแบบฝึกหัดหรือในข้อสอบได้นะคะ โดย 5 คำนี้คือคำว่า จึง เพราะ เพราะจึง เพราะว่า ฉะนั้นจึง 5 คำนี้จำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูยกตัวอย่างประโยคให้ฟังนะคะ เพื่อให้นักเรียนนั้นทำความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวอย่างประโยคที่1 เช่น สมชายไม่ตั้งใจเรียน จึงสอบตก เห็นไหมคะ คำสันธานเช่นประโยคในประโยคนี้คือคำว่าอะไรคะ ใช่ค่ะ คือคำว่าจึงค่ะ คำว่าจึงทำหน้าที่เชื่อมประโยคให้2ประโยคนั้น เชื่อมเข้าหากันและมีความเป็นเหตุเป็นผลกันมากยิ่งขึ้นค่ะ เห็นไหมคะ เพราะสมชายนั้นไม่ตั้งใจเรียนทำให้สมชายนั้นสอบไม่ผ่านค่ะ หรือประโยคที่2นะคะ สมสวยเป็นคนดีค่ะ จึงได้รับการยกย่องค่ะ เห็นไหมคะ เพราะดูจากประโยคนี้ เพราะสมสวยนั้นเป็นคนดีทำให้ได้รับการยกย่อง ดูเป็นเหตุเป็นผลกันใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ คำสันธานไม่ได้ยากเลย ขอให้นักเรียนนั้นเปิดใจและตั้งใจในการศึกษานะคะ เดี๋ยวครูจะมาสอนในเรื่องของชนิดคำต่อไปเลยค่ะ ชนิดคำสุดท้ายนะคะ ที่คุณครูจะนำมาสอนนักเรียนในวันนี้นะคะ คือคำอุทานค่ะ คำอุทานคือคำที่มีการเปล่งเสียงออกมาเพื่อแสดงอารมณ์ ความรู้สึกของผู้พูดค่ะ คำอุทานนี้นะคะ แบ่งออกเป็น2ชนิดง่ายๆ ที่สามารถแยกได้เลยค่ะ ชนิดที่1นะคะ คำอุทานบอกอาการค่ะ เช่นคำว่า โอ๊ย ว้าย ตายจริง คุณพระช่วย เห็นไหมคะ เป็นคำที่ครูเชื่อว่านักเรียนนั้นต้องเคยได้พูดหรือได้ใช้ในชีวิตประจำวันแน่นอนค่ะ ส่วนคำอุทานชนิดที่2นะคะ คือคำอุทานเสริมบท เช่นคำว่า อาบน้ำอาบท่า ไปวัดไปวา เสื้อแสง ผ้าผ่อน เห็นไหมคะ มันจะมีการเสริมคำหนึ่งขึ้นมาเห็นไหมคะ นักเรียนพอแยกได้ไหมเอ่ย ครูเชื่อว่าคำอุทานเนี่ยค่ะ นักเรียนนั้นสามารถ เข้าใจได้ง่ายที่สุด เพราะนักเรียนนั้นค่อนข้างที่จะได้ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างแน่นอนค่ะ เห็นไหมคะ ชนิดคำในภาษาไทยไม่ได้ยาก ขอแค่นักเรียนนั้นเปิดใจและเริ่มที่จะเรียนรู้นะคะ ค่อยๆเริ่ม ค่อยๆศึกษาไป มีอะไรสงสัยสามารถถามครูได้นะคะ เจอที่ไหนถามได้ หรือสามารถถามในช่องทางต่างๆ Facebook LINE สามารถถามได้เลยค่ะ ภาษาไทยไม่ได้ยาก ขอแค่เปิดใจ เรียนภาษาไทยสไตล์ครูครูกับครูนินะคะ อาทิตย์หน้าหรือชั่วโมงต่อไปคุณครูจะมีอะไรมาสอนเพิ่มเติม เพื่อให้นักเรียนนั้นได้เรียนรู้อีก ขอให้ติดตามดีๆนะคะ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ